เวลาในการผ่าตัดรวดเร็วมากค่ะต้องบอกว่าโชคดีที่ได้ใช้บริการกับคุณหมอโชคโดยตรงอะไรเงี้ยแล้วก็ประทับใจค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อยิ้มนะคะ ชื่อทิพพิชานามสกุลบัวแย้มค่ะ ปัจจุบันอยู่ที่ คลองสามวากรุงเทพค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องการทำฟันแล้วก็ครอบฟันที่ทำอยู่อะค่ะ มันแตกก็เลยตัดสินใจที่อยากจะทำรากฟันเทียมแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้เคยรักษาอยู่ที่คลินิกอื่น แต่ว่าพอดีรุ่นน้องเนี่ยเคยจัดฟันกับทาง The Dent แล้วเขาก็รู้สึกประทับใจมาก แล้วทีนี้ก็เลยแบบก็แนะนำให้มาที่ The Dent กับคุณหมอโชคโดยตรงอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกับว่ามีคนการันตีความพึงพอใจอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยสนใจที่จะใช้ที่นี่ ดูแลตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำเพราะว่าเราไม่เคยผ่าตัดฟันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งแรกอ่ะจริงๆคือเรื่องของความตื่นเต้นล้วนๆ แล้วหลังจากนั้นก็กินยาตามคำสั่งของหมอดูแลสุขภาพปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาในการผ่าตัดรวดเร็วมากค่ะ เท่าที่จำได้ก็ไม่เกินประมาณ 10 นาทีมั้งคะ การใช้เวลาส่วนใหญ่จะเป็นการรอให้ยาชาทำงาน หลังจากที่ยาชาทำงานแล้วหมอทำงานเร็วมากค่ะ ครั้งแรกก็รู้สึกแบบ คือเป็นสถานที่ที่แบบน่าเข้ามา แล้วก็สภาพแวดล้อมค่อนข้างดี <laughs> มีสุขอนามัยที่สะอาดน่าใช้บริการ คือก่อนหน้านี้ก็ดูรีวิวของคุณหมอโชคใน YouTube อะค่ะ แล้วก็ เลยรู้สึกว่าแบบ เป็นค่อนข้างเป็นกันเองน่ารักดีค่ะ คือดีใจที่ตัดสินใจมาใช้บริการหมายถึงว่าทำรากฟันเทียมกับหมอโชคค่ะต้องบอกว่าโชคดีที่ได้ใช้บริการกับคุณหมอโชคโดยตรงอะไรเงี้ยแล้วก็ประทับใจค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็ เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะมาใส่ฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะ คือถ้ายังไม่มีตัวเลือกหรือว่ายังอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจอยู่ พี่แนะนำให้ใช้ที่นี่เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่กลัวในเรื่องของการทำฟันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอผ่านจากจุดนี้มาแล้วอ่ะรู้สึกประทับใจก็เลยรู้สึกว่าตัดสินใจเลือกที่นี่ดีกว่าค่ะ <laughs>